ใหม่ดาวิกาอวดแฟชั่นรับลมหนาว เป็นอีกหนึ่งคู่หวานคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสาวใหม่ดาวิกา กับนักแสดงหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์เพราะคู่นี้คบหาดูใจกันมานานหลายปีแล้ว แถมยังวางตัวดีไม่เปลี่ยน พอแม้จะคบกันมาได้นานกว่า สี่ ปีแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายหรือว่าข่าวด้านลบออกมาให้ได้เห็นเลยล่ะค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าแม้จะคบหากันมานานหลายปี แต่ก็ยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย ล่าสุดก็ได้ควงคู่กันไปเที่ยวรับลมหนาวทางภาคเหนือ ซึ่งก็มีภาพออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามกันด้วยค่ะ และที่ทำแฟนๆฮือฮาสุดๆ ก็น่าจะเป็นแฟชั่นรับลมหนาวของสาวใหม่นี้แหละค่ะ เพราะมาในชุดสุดเซ็กซี่แหวกอก ได้เผยให้เห็นหน้าท้องขาวเนียน จะเป็นยังไงบ้างนั้นมาชมภาพกันเลยดีกว่า งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยล่ะค่ะ พอลุคนี้แซ่บไฟลุกอีกแล้ว เรียกได้ว่าแม้จะไม่ได้ไปเที่ยวทะเล แต่ก็ยังอวดความแซ่บได้แบบไม่มีแผ่วเลยล่ะค่ะสำหรับสาวคนนี้